ความคืบหน้าในการสร้างศูนย์เรียนรู้นวัตวิถีโคกหนองโดนโมเดลมื้อนี้ตรงกับวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ภายในบริเวณป่าไผ่ น้ำขังแต่เมื่อวานนี้ฝนตกแห้งหลาย มื้อนี้ก็ต้องหาวิธีระบายออก ระบายก็ต้องเปิดบัดนี้ เปิดนี่เปิดทางน้ำบ่เปิดบ่ได้เน่าแท้ไผ่ เปิด เฮ็ดเป็นข้องใส่ไก่ ต้องขุดลึกกว่านี้จักหน่อย เอ่อเอาว่าวไปหาว่าวมาใส่ตัวหนึ่งไป ว่าวสองนิ้วมันมีอยู่ บักเต้ไปใส่ เสียแล้ว อันนี้เป็น ที่ ต้นไม้ที่เอามายังไม่ได้ปลูกเดี๋ยวจะปลูกมื้ออื่นเขาจะได้ไปปลูก มื้อนี้ให้ทาง คนงานปลูกต้นดอกกระเจียว อันนี้มึงดูสิ มันมีเป็นดอกระดาวันเขาเอิ้นระดาวัน นี่เป็นทางขึ้น ปลูกได้หลายละได้หลายละงาม มันขึ้นอยู่กับคนปลูก คนปลูกงามก็งาม ปลูกห่างระยะละนะเพราะนั่นละพอดี ก็ต้องปลูกที่ปลูกห่างๆสักนั่นละ แล้วก็มาเบิ่งปริมาณน้ำมันนี่ หลายคัก เอ๊ะแปลกใจว่าทอมันหน่อยบ่มันคือออกคอย นี่ปริมาณน้ำ พูดนะเสียงน้ำ เสียงน้ำตก โอ้ยพอเลยพูดนะ อ้าว เฮียง ไก่ตายอีกแล้ว ย่างไม่ได้ไก่มันเป็นโรค ขนาดอันนี้ฉีดวัคซีนนะยังตายเลยอ่ะ ปลูกทั้งหมดเลยปลูกดอกกระเจียวนั่นนี่ก็จะปลูกทั้งด้านมาทั้งด้านหลังน้ำ